สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โอ ภัคจีราเลิกสามีแล้ว ขอเหลือสถานะแค่พี่น้อง โอ ภัคจีราเลิกสามีหลังแต่งงานมา 13 ปี โอ ภัคจีราแจ้งสถานะกับสามี ตอนนี้เหลือแค่พี่น้องทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูก ช็อกวงการอีกคู่เมื่อนักแสดงและพิธีกรสาวโอ ภัคจีรา ประกาศข่าวเลิกลากับสามีเฟียส มธุกร พัศวงศ์นักธุรกิจร้านทองชื่อดัง โดยลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือแค่พี่น้อง แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาว โดยโอโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกันโกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป๊าม้าและพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก viralfeedpro.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ